ขาวสวยใสมั่นใจ พาสเบอร์รี่ คอฟฟี่เมต ความสุขที่ยากจะห้ามใจ
กลับมาติดตามบันเทิงร้อยแปดค่ะช่วงนี้ขอบคุณ
อืม
Pasberry เอย่า Wonder White Open Rose นะคะ ครีมปรับสีผิวกระจ่างใส ลดปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำท้าพิสูจน์ใน สอง สัปดาห์ ลดราคาด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อได้ที่ร้านขายเครื่องสำอางนะคะ หรือว่าโทรไป ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ถึง ห้า
อืม
แล้วก็อีกอันนึงนั่งอยู่ข้างหน้าพี่พศนั่นก็คือ
คอฟฟี่เมต Nestle คอฟฟี่เมต
ค่ะ Nestle Coffee Mate นะกับแก้ว
กับ แก้ว
Happy Mug นั่นเอง
สี่ใบหนึ่งชุด
สี่สีสี่ใบนะคะสีไม่ใช่สีสีสีเดียวสี่แบบอ่าสี่ใบเป็นเซตเลย
สีเดียวสี่ใบ สี่แบบ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับยิ้มนิดนิดยิ้มพอดียิ้มมีความสุข
<laughs> ใช่ค่ะก็ใครอยากได้แก้วชุดนี้นะคะก็ส่งเรื่องราวของคุณซึ่งเป็นเรื่องราวความรักความประทับใจที่เกิดขึ้นของคุณนะคะแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ที่เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอก็คือทาง Facebook กับทางอีเมล
อือฮึ
ห้าสิบ เรื่องที่ได้รับการคัดเลือกว่าประทับใจที่สุดก็จะได้แก้วเซตนี้นะเขาจะส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะแต่ก็เน้นว่าเป็นเรื่องราวของคุณนั่นเอง
อืม ของตัวเองนะอย่าไปเอาของคนอื่นมา
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ก๊อปปี้ก็ไม่ได้นะ
เอออย่างวันนี้นะเออไปดูมาใน
อืม
Facebook นะคะของ CoffeeMate Thailand นะคะก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะมายกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยที่เขาส่งกันมาเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจากเพื่อนร่วมบริษัทเดียวกัน ผู้ชายเนี่ยเป็นวิศวกรทำงานอยู่ที่นครราชสีมาส่วนผู้หญิงนะคะผู้หญิงเนี่ยก็ชื่อฟ้าทำงานบัญชีอยู่ที่บริษัทเดียวกันแต่ไปอยู่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพผู้ชายอยู่สาขานครราชสีมาส่วนผู้หญิงอยู่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพด้วยความที่สองคนเนี่ยเป็นพนักงานใหม่ก็เลยมีการเข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่ออะไรแล้วก็ปรากฏว่าเกิดความประทับใจกันอืมเขาบอกว่าเกิดความประทับใจจากการไปร่วมกิจกรรมนั้นได้มีการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับพนักงานทุกคนนะคะแล้วก็ได้มีการหยิบรูปที่แต่ละคนวาดแล้วก็ส่งมอบให้กับคนในรูปด้วยพร้อมกับบอกเหตุผลของของความประทับใจจุดนี้เองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของผู้หญิงและผู้ชายที่ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆต่อกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงานก็ผู้ชายก็กลับนครราชสีมาผู้หญิงก็กลับกรุงเทพไปแต่ทั้งคู่ก็ได้มีการแลกเบอร์เพราะว่าประทับใจกันแล้วนี่
อือฮึ อืม ใช่
ก็เลยแลกเบอร์พูดคุยกันรู้จักกันมากขึ้นผ่านทางโทรศัพท์นะคะอย่างเช่นคุยช่วงเช้าก่อนทำงานคุยช่วงพักเที่ยงเขาก็ไม่ได้เอาเวลางานอะนะแล้วก็คุยช่วงเย็นที่เลิกงานแล้วทุกๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผู้ชายก็จะขับรถจากนครราชสีมามากรุงเทพเพื่อมาเจอผู้หญิงพาไปทานข้าวพาไปดูหนังตลอดเวลาก็แสดงถึงความเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายทำอยู่อย่างเงี้ยพี่พศ
อือฮึ
สองปีเต็มจน กระทั่งผู้หญิงยอมให้ฝ่ายชายไปพบพ่อแม่ของตัว คือเห็นแล้วว่าเป็นคนที่สม่ำเสมอมาตลอดนะคะ ก็ให้ไปเจอพ่อแม่ได้ ซึ่งพ่อแม่ของผู้หญิงก็ไม่ได้รังเกียจผู้ชายแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็จนกระทั่งวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นปีที่สามและที่สองคนนี้คบกันมา
อืม
ผู้ชายก็เลยขอผู้หญิงแต่งงาน แล้วก็ให้สัญญาว่าจะดูแลผู้หญิงตลอดไป แม้ระยะทางที่ห่างไกลก็ไม่ใช่อุปสรรค
อ่านะแค่ว่าเห็นนั่นแล้วก็แอบชอบกันก็เลยบริษัทก็ให้ให้วาดรูปที่แบบที่คุณประทับใจวาดรูปใครอะไรอย่างเงี้ย
อื มนั่นเอง เอ อ ใช่ ของคนนั้นนะคะ
ดันมาตรงกันอีกอ่า
เนี่ยเรื่องราวอย่างเงี้ยเรื่องราวประทับใจแบบเนี้ยส่งมาได้นะคะทางทาง
อือฮึ
Nestle CoffeeMate ก็จะคัดเลือก
อือฮึ
ห้าสิบ เรื่องที่ประทับใจ แล้วก็ส่งแก้ว
ใช่
Happy Mug ไปให้ถึงบ้าน
ใช่